สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อยู่กับแซมหัวฉีดเบลอพี่น้อง <laughs> แซมหัวฉีดเบลอ ฉายาเขา Hitachi ZX สองร้อยขีดหนึ่งน้อง ขีดหนึ่งนะครับเนี่ย โอ้เล่นบอเก่าเนี่ยเออ ลอกขยายครับเออ มันร็อกเลย ร็อกบนหัว เอ็น พี อาร์ นี่ว่าร้อยแปดห้านี่ ร้อยแปดห้า ฝาส้ม ZX สองร้อยขีดหนึ่งพี่น้อง ครับ ข้างนอกอาจจะ ไม่รอนะ แต่ข้างในนี่ระบบเต็มครับ ข้างในนี่เต็มเลย เอาสามอุ้มน้อง ออกไหมโอ้โหกี่ใหญ่เลย สาม โอ้ใส่ดินเยอะครับ สี่อุ้มมา สี่อุ้ม ออกไหม โอ้ค่อยๆหยอดครับ อ่ะสี่อุ้มออก ฝาส้มครับร้อยแปดห้า ไปแล้ว โอ้ เฮ้ยคันนี้นี่ เอฟ ซี นี่ <laughs> โอ้ร้อยเก้าห้าคันนี้ ยัด เอช โอ เจ็ด ดี มานะใช่ไหม จะว่างั้นแล้วน้องเพราะค่อนข้างจะลูกผสมเยอะ ไฟฟ้าเต็มนะครับคันนี้ เป็นรถที่ ระบบดีมากครับ เพราะว่าแซมหัวฉีดเลยเขาเก็บระบบ โดยช่างช่างนิวครับ นี่ก็ หก บี จี กันครับสำหรับ ZX สองร้อยขีดหนึ่ง รถขุดขนาดยี่สิบตัน ไม่มีควันนะพี่น้อง อาจจะยังไม่ได้ล้าง ทุกอย่างเดิมๆครับ ขุดขุดทั้งวันนี่ประมาณ สองพัน ครับนะ แต่ก็ใช้อ่าไม่ได้เร่งอะไรมากมายนะพี่น้อง ดำวิ่งสี่คันบอกว่า สองพัน ทั้งวันเลย แต่ว่าแกดับเครื่องนะบางทีถ้ารอก็ดับครับ ตัวนี้ผลิตที่หรือว่าประกอบที่อินโดนีเซียพี่น้อง เป็น zx สองร้อยขีดหนึ่ง ปั๊มฮิตาชิ เครื่องยนต์อีซูซุครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูดำคันนี้ก่อน ธรรมดานั่นรอนะเนี่ย อ่า ส่งได้หมดครับ โอ้ใส่เยอะนะ สองร้อยยี่สิบบาทพี่น้อง ไม่ไม่ไม่แพงครับนะ สำหรับ ดิน อ่า แต่ว่าเป็นรถแกหมดเลย รถเจ้าของ รถคุณขนาดยี่สิบตัน อ่าร้อยห้าสิบพลังม้าครับสำหรับ หก บี จี อ่าคันนี้นะ โอ้ไม่มีควันเลยครับนะ สุดยอด ส่วนนี้ก็ร้อย ร้อยเก้าห้านะคันนี้ <laughs> สีเขียวสีเขียว <laughs> สุดยอดครับเลย แซมหัวฉีดเบลอจัดให้ อ่าธุรกิจครอบครัวครับธุรกิจครอบครัว แกมีขีดหนึ่งแล้วก็มี ร้อยยี่สิบ อี เอ็กซ์ นะครับ อี เอ็กซ์ ร้อยยี่สิบขีดสอง อันหนึ่ง ก็ หน้าแรงก็ทำงาน ได้วันละ บวกลบคูณหารก็วันละสามสี่พันเอาไปครับนะ เออแถวนี้ก็ใส่ดิน ใส่ดินเต็มงี้นะพี่น้องเนี่ย เต็มกระบะเลย อืม เดี๋ยวไปดู ตัวนี้เช็คปั๊มดีเซลมาหมดแล้วครับนะ แล้วก็เช็คระบบไฟฟ้ามาหมด อ่าแต่สีก็ ทำแต่บั้นท้ายนะ เดี๋ยว อุ้มอามล้างขัดก็จะเงาเองครับนะ โซ่เต็ม roller เจ็ดครับ แล้วก็ roller ข้างบนอีกสอง เห็นบอกว่าปล่อยนะพี่น้อง ตัวนี้ถ้าใคร ระบบเต็มนะ เล่มทะเบียนพร้อมครับ แปดสิบเก้าหมื่นครับแปดสิบเก้าหมื่น ท่านใดที่ชื่นชอบนะ ใน Hitachi zx สองร้อยขีดหนึ่งเอาฟังดูฟังฟังเสียงเครื่องครับนะ โอ้ยังนุ่มครับนะ สมบูรณ์มากครับ แหม่ ฮึบ โอ้ ดูไอ้ เอวก่อน คันนี้ถ้าล้างดีๆอาบน้ำก็จะสวยเลยครับนะ คือระบบได้หมดเลย นะครับ เฟรมช่วงล่างอะไร สวยมากครับ <laughs> สีนี่ แกขัดมาเปล่าเนี่ย ขัดยังไม่เสร็จครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันชั่วโมงครับ ชั่วโมงค่อนข้างสูงแต่ว่ารถนั้นเต็มครับ สังเกตที่ เรื่องของ ควันไม่มีเลยครับนะเผาไหม้ดีมาก แกเอาผ้าพัน เอาผ้าพันบุงกีครับ พันสลักเลย โอ้บัวแดงน้องนี่บัวแดง เดี๋ยวค่อยๆขยาย สมบูรณ์แบบครับ สนใจนี่ท่านใดชื่นชอบนะ แปดสิบเก้าหมื่น ศูนย์เก้าแปด สองเจ็ดสอง สามเจ็ดห้าสอง เจ้าของขับเองขับนิ่มๆครับนะ ไม่รีบไม่ร้อน สไตล์ฮิตาชิก็ประมาณนี้ครับ อ่ะเดินให้ดูหน่อย ช่วงล่างก็เต็มนะ บิดตัวให้ดูครับ บิดตัวให้ดูไปน้องเลย แปดสิบเก้าหมื่นเอาไปใช้เลย นี่ครับบิดตัวครั้งเดียวนะ โอ้ แรงครับเนี่ย บิดซ้ายบิดขวา บิดขวาบิดซ้าย นี่ขนาดเดินเบานะ ซีลกระบอกเดี๋ยวเปลี่ยนครับนะมีซึมอยู่ข้างหนึ่งตัวหนึ่ง <laughs> ฮึบ อากาศร้อนเหมือนเดิม นี่ตระกูล แซด เอ็กซ์ นะ แต่ก่อนเป็น ยู เอช แล้วก็ อี เอ็กซ์ แล้วก็ แซด เอ็กซ์ แต่ว่า Hitachi Hitachi นี่ประกอบอินโดนีเซียครับนะ ปัจจุบันแล้วก็สมิโตโมครับนะ ประกอบอินโดนีเซีย แต่งรอครับแต่งรอ รถดำหายไปหมดเลย นี่ <laughs> โอ้เสียงนิ่ม เป็นเครื่องอีซูซุนะ ฮิตาชิก็ใช้แต่อีซูซุครับปัจจุบันเป็น หกจี ก็ยังใช้ หก บี จี หนึ่งที ทักทายครับทักทาย <laughs> มอบครับมอบอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ